อันเด้อเล่น ทุนนั้นมีอะไรว่าอัด หยุดกิบเลยนะ โอ้ขึ้นมาแล้ว
โยคี
แล้ว
โอเคต่อไปเลย
เอาเลยไหมดิ
เอาเลย
เดี๋ยวครับ ตักวินตักมอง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 
โอ้ขึ้นมาแล้ว
โอเคครับ
โยคีอ่ะ
มาถึงกัน
มองเลย ด้วยวะ
เนี่ยเดินเย็นได้กลางกลาง
เป็นเทวัด
เรียบร้อย
อะเด้อ
ย่า
เรียบร้อยเรียบร้อยดิ
ตักเหรอคะ มันเลยน้องอะเด้อ
มัน
อืม
อันเด้อเล่น
กลึกกลึกกลึกมันเลย
ปากกาตุนเลยได้ด้วยนั้น ไม่ทันวะ
อืม
ไม่ทัน
ทุนนั้นมีอะไรว่าอัด
ไม่ทันไม่ทัน
หยุดกิบเลยนะ
มาไม่กล้อง อะไร
รู้แล้วลาว
อะไร มีสองโลตัวนี้ อีกสองโล
ไม่ไม่
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรา
ไปเราไปเรา โอ้ย มีสองโลตัวนี้
ไปเราไม่มาเลย ไปเอง มาไหม
ไปกัน
อ่าใบพัดใบพัดพี่ เออไม่เบื่อมัน
อย่านิ่งเลย โอ้ยโซฟี่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย วู้ฮู้ ว้าว้า <laughs> เฮ้ย แกได้ได้วันนั้น <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวลาว
โซฟี่ลาว
ไอ้รูปละไม่ดิน
เออไอ้รู้ โอ้ยเต็มครับเต็มครับ โอ้ย นี่วะ ไม่รวดดิวันนี้
เออไรวะ
นี่ไม่รวดดิ
ซากไอ้มึง
ไม่รวดเลย
ไม่รินอ๋อมอไอ้นั่นไอ้นู่นเป็นเป็นเป็น ตัวอะไรวะแบบนี้วะ เห็นไม่ลวด
โอ้ยไปครับ
ไม่เหยียตาลังเหรอ
โอ้ย อย่างเดียวมันอย่างเดียวไอ้เรา กันช่วงน้ำเลย เอ้ย ขันกันเหล็กก็ มองนะมอง
มองเออ
ก็ลอกก็ลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมุดมุดมุด
ว่าใจมันหมุดแดงเยอะเลย สวย ก็ลอกไอ้ลาว